บ้านเมืองจะเดินต่อไป จะมีหวังได้ ด้วยสา
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการหัตถจิตนะคะ รายการที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณด้วยศาสตร์ของลายเซ็น
ครับ
ทุกวันพุธถึงวันศุกร์ค่ะ6โมงถึง1ทุ่มครึ่งอยู่กับมวยค่ะ และอาจารย์หัตถาเลขจิตค่ะ
สวัสดีครับน้องมวยครับพบกันเป็นประจำไม่รู้จักเบื่อ
สวัสดีค่ะอาจารย์ หมายเขาไม่รู้จักเหน็ดไม่รู้จักเหนื่อยให้อาจารย์ด้วย
ไม่ใช่จะเบื่อแล้ว <laughs> คือพวกเราเนี่ยอยู่ในครอบครัวเดียวกันแล้วเชื่อว่านะครับในการสานฝันวันน้ำใจนะครับในการสร้างบุญใหญ่สร้างกุศลใหญ่พวกเราก็จะเป็นหมู่เป็นคณะกันตลอดกาลอย่างนี้แหละฮะ
ใช่แล้วค่ะ
กิจกรรมดีๆเยอะวันนี้มีอะไรบ้างวันนี้ครับ
ค่ะ โอ้โห ต้องบอกเลยนะว่าสำหรับใครที่อยากจะร่วมบุญร่วมกันนะตอนนี้ยังสามารถที่จะร่วมบุญกันในการเป็นเจ้าภาพนะคะกองกฐินสามัคคีได้นะเห็นตรงหน้านี้นั่นคือชุดวัตถุมงคลครูนะคะที่ผ่านพิธีกรรมมามากมาย
ครับ ครับ
ซึ่งครั้งนี้เนี่ยอาจารย์ตั้งใจจะมอบให้ทุกคนได้มีโอกาสได้บูชาร่วมกันนะฉะนั้นตรงนี้ใครอยากจะบูชากันเพื่อที่นำปัจจัยทั้งหมดไปสร้างพระอุโบสถไปสร้างโบสถ์นะถึง6หลังก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามรายละเอียด หรือว่าโทรเข้ามาจองกันได้นะคะตามเบอร์โทรศัพท์ด้านหน้า 0851293697 แล้วก็ 0831997992 นั่นเองนะคะ ซึ่งตอนนี้อาจารย์เดินทางด้วย
มี ใกล้แล้วใกล้วันใกล้เวลานะครับเราก็จะเจอกันอีกทีนะงานใหญ่ๆนะก็น่าจะเป็นวันที่ 23 ตุลาคม
ค่ะ
เดี๋ยวก็จะแจ้งนะครับว่าในกิจกรรมครั้งนี้ท่านก็จะรับวัตถุมงคลที่ในชุดครูเนี่ยที่ได้สั่งจองไปนะครับได้โอนเงินเข้ามูลนิธิเนี่ยมอบให้ท่านผู้ชมทางบ้านแฟนรายการทุกคนในฐานะครบรอบปีหนึ่งนะเราจะมีการพิธี
ค่ะ
บวงสรวงนะฮะแล้วก็ถ้ามีโอกาสเราจะครอบครูพระพิราบให้แต่ละขั้นที่เป็นศิษย์มีครูนะครับเรามีเศียรครูเนี่ยหนึ่งเดียวในประเทศไทยคือหล่อหลอมมาจากเงินทองหน้ากันแล้ว กองกฐินกองนี้นะฮะกับวัตถุมงคลชุดนี้เราก็จะมอบให้ในพิธีกรรมในครั้งนั้นด้วยนะครับดังนั้นเตรียมตัวไปใครที่โอกาสได้ไปใครที่ไม่ได้ไปก็จะจัดส่งให้แล้วกันนะครับประมาณนั้นนะฮะ
ค่ะ นะเผื่อว่าท่านไหนที่จะได้มีโอกาสได้ร่วมกันในการบูชาการฉะนั้นเดี๋ยวใกล้ๆนะคะก็เดี๋ยวจะมาบอกกล่าวกันว่า
ครับ ครับ
23 ตุลาคม เราจะไปเจอกันที่ไหนแต่รับรองค่ะว่าครั้งนี้ทุกคนจะได้มีโอกาสได้กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะคะแล้วก็อย่างที่บอกว่าปัจจัยทุกบาททุกสตางค์เราจะได้ร่วมกันในการสร้างพระอุโบสถหรือว่าที่โบสถ์ด้วยแล้วก็มีหลายต่อหลายแห่งอยู่ห่างไกลมากนะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของที่ศรีสะเกษเองก็ตาม
ครับ ครับ
นะคะหรือว่าจะเป็นที่คลองหมากนัดที่สระแก้วเนี่ยเดี๋ยวจะมีการลงพื้นที่กันด้วยช่วงประมาณปลายเดือนตุลาคมเนาะฉะนั้นเรามาร่วมบุญใหญ่กัน1
นั่นก็ที่หนึ่ง
ปี มีครั้งหนึ่งในการร่วมบุญใหญ่ในครั้งนี้แล้วก็ครึ่งปีหลังเนี่ยค่ะได้มาร่วมบุญร่วมกันฉะนั้นส่งกำลังใจให้ครูกันด้วยกันร่วมบุญใหญ่ร่วมกันแบบนี้ก็แล้วกันนะคะแล้วก็สำหรับคุณผู้ชมนะที่อยากที่จะมาสอบถามกันหรือว่าบางท่านบอกเอ๊ะเราจะต้องมีการโอนบัญชีไหนหรือติดตามรายละเอียดอย่างไรบ้างนะก็เข้าไปที่
ถูกต้องครับ
Facebook Fanpage ของ Miracle Channel นะคะก็เข้าไปกดถูกใจเข้าไปคลิกไลค์กันได้นะ Miracle Channel TV ตรงนี้จะมีรายละเอียดทั้งหมดให้ทุกคนได้ติดตามกันรวมไปถึงบางท่านที่ได้ร่วมบุญร่วมกันก็มีรายชื่อบอกด้วย
ใช่ครับ
นะอันนี้ก็ฝากด้วยกันแล้วกันนะเผื่อท่านไหนอยากจะทราบเรื่องราวกันนอกจากโทรเข้ามาลงทะเบียนโทรเข้ามาสอบถามกันแล้วนะคะแล้วก็วันนี้คุณผู้ชมที่มีคำถามนะเรื่องราวต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของแม่นางรถนะเรื่องของชีวิตเองก็ตามเนี่ยส่ง SMS เข้ามานะคะวันนี้5ท่านผู้โชคดีมีโอกาสได้รับสีคณปติมหาลาภสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยเราแจกกันแล้ว
โอ้ส่งกันมาเยอะมากนะมุ้ยนะฮะโดยเฉพาะวันศุกร์นะฮะแต่ว่าวันนี้นะครับเป็นวันที่พิเศษที่ท่านผู้ชมจะได้รับความสำเร็จให้เกิดขึ้นเป็นมหาราบมหาผลนะฮะเจริญพรชัยนะฮะทั้งปวงเนี่ยให้ท่านได้มีโอกาสได้รับศรีคณปติมหาราบนะครับ
ใช่ค่ะ นี่แหละ
5ท่านด้วยกัน
5ท่านด้วยกันนะก็ผ่านพิธีกรรมมาแล้วละค่ะก็จะได้มอบให้คุณผู้ชมได้กลับไปบูชาร่วมกันด้วยนะคะแต่วันนี้พิเศษหน่อยค่ะมันช่วงของกลางเดือนกันยายน
ครับ กลางเดือน
กลางเดือนค่ะ
ไม่กลางเดือนแล้วหวยออกวันนี้แล้ว
<laughs> ใช่แล้วค่ะ
เรียบร้อยแล้วมั้ง
หมดแล้วหมดกระเป๋าแล้วค่ะ
หมดแล้ว แต่หลักๆหลายท่านยังมีโชคลาภอยู่ฉะนั้น
ค่ะ
เลยห่วงใยเลยเอื้ออาทรกันก็มามอบนะฮะมามอบเรื่องราวของแม่นางรถที่จะต้องเตรียมตัวเตรียมใจว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับท่านชีวิตนี้ระยะนี้ตั้งแต่วันที่16เดือนนี้นะงวดนี้ยันงวดหน้า
จ้ะ ค่ะ
จะถูกหวยหรือจะมีปัญหาเรื่องรถลาหรือการงานจะโยกย้ายเปลี่ยนแปลงท่านต้องติดตามวันนี้นะเข้มข้น
ใช่แล้วค่ะ
เตรียมโทรศัพท์มือถือ
นะตอนนี้ให้เตรียมโทรศัพท์มือถือกระดาษปากกาจดให้ทันเพราะว่าเลข1ถึงเลข9เลขและผลรวมของแม่นางวันนี้นะคะจะส่งผลจนถึงประมาณ16
นะครับ
ตุลาคมเลย
คือไม่มีนำเสนอที่ไหนที่นี่ทีเดียวนะครับกับหัตถจิต Miracle Channel ครับ
ใช่แล้วล่ะค่ะเอาง่ะตอนนี้มาในส่วนของเลขลับผลรวม
ได้เลยครับ
แม่นางบ้างก่อนคุณผู้ชมต้องนำเลขทะเบียนทั้งหมดบวกกันแล้วให้ได้เลขตัวเดียว
วุฒิ1 2 3บวกกันก็เป็น6 นะฮะคือ3หลักนะ4หลักก็เหลือเลขตัวเดียวบางคนบอกเอ๊ะเหลือ20
ค่ะ
20ที่สมมติว่า20ก็2บวก0ก็เป็น2 คือให้เหลือเลขตัวเดียวก็คือ1ถึง9ถ้าเหลือ0ก็แสดงว่าบวกผิด
ค่ะ ไม่ใช่ละถ้าอย่างนั้น <laughs> นั้นบวกผิดแล้วไม่น่ามี
มีไหม มีบางคนบอก1บวก10แล้วก็0 ไม่มี
ไม่ได้ถ้า1บวก0ก็ต้องมาเป็น1นะ
ครับนะ
ตามนี้เลยมาที่เลขแรกนะคะเลขลับผลรวมแม่ยานางเลข1ค่ะ
เลข1นะฮะต้องเข้าใจตัวตนของตัวเองว่ารถลาคันนี้ไม่ธรรมดาแล้วเมื่อจะโคจรสัญจรไปเดก็ตามนะเขาชอบรักอิสระสูงฉะนั้นแล้วในเรื่องราวของหน้าที่การงานที่จะเกิดขึ้นก็จะมีโอกาสที่ทิศทางจะขยับปรับเปลี่ยนในช่วงสัปดาห์ต้นๆของเดือนตุลาเลยทีเดียวเชียวครับนะฉะนั้นข่าวจะมาช่วงนี้นั้นข้าราชการนะฐานตำรวจโยกย้ายเปลี่ยนแปลงท่านสังเกตนะจะได้ข่าวดีในช่วงนี้ครูบาอาจารย์ที่ทำงานอยู่ก็ได้ข่าวดีในช่วงสัปดาห์หน้าส่วนท่านที่เปลี่ยนสินค้าใหม่ลงทุนธุรกิจใหม่จะได้ข่าวดีเพราะรถคันนี้ ในช่วงปลายๆของสัปดาห์ที่2ของเดือน แล้วมีโอกาสนะครับเพราะว่าการเงินเนี่ยสามารถจะทุเลาเบาบางแก้ปัญหาได้ดีทีเดียวโดยเฉพาะ ถ้าท่านใดนะที่กำลังจะเริ่มต้นกับธุรกิจใหม่ลงทุนกับคนอื่นหรือนำทรัพย์คนอื่นมาลงทุนหรือเป็นหนี้ธนาคารสินทรัพย์ต่างๆเนี่ยกำลังจะได้ข่าวดีส่วนท่านใดที่จะลงทุนนะต้องศึกษาการลงทุนให้เข้าใจก่อน
อืม
มิฉะนั้นลงทุนมีความเสี่ยง
ค่ะ
นะครับ
ค
เหมือนในทีุ่เขา
้นๆเลย
การมีความเสี่ยงจริงนะมวยถ้าเราไม่ศึกษาข้อมูลก่อนก็มีปัญหานะมันไม่เหมือนความรักเพราะความรักตอนนี้เขาบอกว่าโอ้โหเข้าใจผิดเข้าใจเพี้ยนไปใหญ่เลยฉะนั้นใครขับยวดยานพาหนะช่วงนี้นะหมายเลขหนึ่งขับไปที่ใดก็ตามนั่งคุยกันดีๆแท้ๆนะฮะคนที่สามเข้ามาทันทีปัญหาเกิดขึ้น
อืม ค่ะ อ่า ค่ะ
เยอะแยะไป
ใช่
อย่างน้องอีกนานก็บ่อยนะครับ คนที่สามคนที่สี่นี่มีปัญหาฉะนั้นสองคนก็พอนะครับสองคนก็พอนะเราไปเราเข้าใจกันแต่ถ้ามีปัญหาต้องถอยต้องห่างกัน
อืม อืม
แล้วอย่าคุยกันให้จบในรถบางคนในเลขหนึ่งโอ้ยคุยกันถึงบ้าน
ค่ะ ค่ะ
สุดท้ายทะเลาะกัน
อ่า
เรื่องราวคนอื่นทั้งนั้นแทนที่จะคุยว่าพรุ่งนี้จะทำมาหากินอะไรทะเลาะกันนะมันเป็นอย่างนั้นจริงๆรถคันนี้นะฮะอาถรรพ์ในช่วงนี้
อืม ต้องระวัง
ระยะ 1 เดือน
ค่ะ
16 ถึง
กันยา 16 ตุลาคมเนี่ยต้องระมัดระวังสำหรับผลรวมเลข1 นะต่อมา
นั่นแหละฮะ นั่นแหละฮะชัดเจนนะครับ
นะคะเลขรับผลรวมเลข2ค่ะ
เลข2ช่วงนี้เป็นยังไงบ้างนะครับเลข2เนี่ย คำเดียวสั้นๆนะแต่คำมีความหมายเขาบอกว่าเลิกล้างลาแตกแยกมีแน่ๆกับเลขที่2โอ้โหมันหนักหนาสากันนะอาจารย์ถาก็เรื่องจริงนะครับเพราะว่าในการที่ผมจะบอกตั้งแต่วันที่17คือวันพรุ่งนี้เป็นต้นไปเนี่ยเป็นช่วงคุณกำลังจะนะฮะคบคิดนะคบมิตรคบคิดกับมิตรภาพนะดูแลญาติพี่น้องอย่างดีเลยนะเลือดเรือ perfect แต่ปรากฏว่าในที่สุดผ่านไป1สัปดาห์ไปลงทุนด้วยแล้วปรากฏว่าตัวเลขไม่เข้าเป้าไม่เข้ายอดมีปัญหาถึงขนาดว่าจะต้องเปลี่ยนแปลงทรัพย์สินกันเลยแค่อาทิตย์เดียว
อืม โอ้ ค่ะ
ร้อนแรงร้อนรุ่มฉะนั้นอ้าวรถลามีผลก็มีเลยครับผมไม่ใช่ดูเฉพาะวิเคราะห์ให้เรื่องรถลาบอกว่าคนในขับรถ คนที่ขับรถเนี่ยที่มีเลขรับผลรวมเลข2เนี่ยต้องระวังยิ่งเลยว่าอย่าไปลงทุนนะอย่าไปผีผามนะตัดสินใจต่างๆมีโอกาสเสี่ยงขึ้นมามีโอกาสผิดพลาดขึ้นมาดาแรกๆตอนต้นๆก็มีปัญหาละฉะนั้นอย่าเพิ่งไปลงทุนซะดีกว่านะฮะ
อืม
นิ่งๆสักนิดหนึ่งยิ่งดีแล้วที่สำคัญว่า ควรจะรักษานะสัมพันธภาพที่ดีไว้กับเรื่องของการเงินให้อยู่กระเป๋าเรานานที่สุดมิฉะนั้นถ้าลงทุนในช่วงนี้เจ็บตัวครับนะและถ้าเป็นไปได้เลยนะถ้างานประจำในรอบปีนี้มีการขยับปรับเปลี่ยนในทิศทางที่ดีขึ้นฉะนั้นคุณไม่ต้องกังวลว่าถ้าทำงานหลักแล้วไม่พอนะจะลงทุนต่อเจ็บตัวครับอย่าเพิ่งทำ
อืม
ส่วนการเจ็บป่วยระวังเป็นพิเศษกับเรื่องอุบัติเหตุ
อ๋อ
อุบัติเหตุเล็กอุบัติเหตุน้อยเกิดขึ้นแน่ๆนะครับบ้านใดที่ลืมเตาแก๊สนะหุงต้มไว้จะขับรถขับลาไปนอกตรวจตาสักนิดหนึ่งอันนี้นะครับมันไม่เป็นอัคคีภัยผลร้ายแต่ว่ามันจะเป็นผลเสียทำให้เสียทรัพย์เสียสินในช่วงนี้ต้องระวังอย่างยิ่งกับเลข2ครับ
ค่ะ นะชั้นเลข2เองก็ต้องระมัดระวังมากๆนะคะ
ครับ
ต่อมาค่ะผลรวมได้เลข3ค่ะ
เลข3นี้อะไรก็ตามที่เป็นเรื่องของธุรกิจใหม่ๆถ้าใครมีเลขรับผลรวมนะครับธุรกิจใหม่ๆหรือว่าฐานล่างของการงานที่กำลังจะทำผลงานปรับระดับโยกย้ายเปลี่ยนแปลงทำขั้นหรือว่าเป็นต่อศึกษาต่อผมแนะนำให้ทำตอนนี้ถ้าใครขับรถยวดยานพาหนะอย่างนี้นะครับลองดูสิครับตัวเองเนี่ยมักได้ข่าวดีกับประเภทนี้พร้อมกับคนข้างๆด้วยฉะนั้นสิ่งที่ผมแนะนำเลยว่าอะไรเนี่ยถ้าคุณจะเตรียมพร้อมแล้วคุณก็เดินหน้าเต็มเครื่องเลยนะเต็มพิกัดอย่าไปท้ออย่าไปถอยนะฮะแล้วมองให้หลายมิติอย่ามองมุมเดียวนะฮะคุณไหมนะครับถ้ามองมุมเดียวเนี่ยคุณจะเจ็บตัวเจ็บใจเพราะว่าหนึ่งเรื่องราวของช่วงกลางๆเดือนตุลาเนี่ยจะมีปัญหาเรื่องของการสูญหายอะไรสูญหาย
อืม อ๋อ
ความรักไม่เคยสูญหายไม่เคยออกจากใจอาจารย์ถาไปเลย
ค่ะ
แต่ว่าสิ่งที่จะออกไปก็คือมันทรัพย์ครับท่านผู้ชมมันเป็นกระเป๋าเงินทองหรือแม้โทรศัพท์มือถือจะหาช่วงประมาณเดือนตุลาก็คือพูดง่ายๆว่าปลายเนี่ยจากนี้ไปอีกประมาณ20กว่าวันคุณเจอแน่
ค่ะ อืมอ๋อ
แล้วเป็นเหตุการณ์ที่ว่าเอาคืนไม่ได้ บางคนหลงลืมคืนได้นะฮะฉะนั้น รถลาคันนี้จอดในปั๊มแวะเติมน้ำมันแวะเข้าห้องน้ำ
อ๋อ
ปลดทุกข์ปลดเบาเนี่ยต้องระวัง
ค่ะ
หรือนอนหลับนะฮะนอนหลับที่ไหนนะฝากของไว้กับใครเนี่ยลืมสุดท้ายของก็สูญหายนะฮะบ่อยๆเลย
อืมค่ะ
แนะนำแล้วท่านผู้ชมนะฮะอย่าพลาดด้วยกันนะครับ
ฉะนั้น
เลข3มันมีบทบังเรื่องของทรัพย์สินเข้ามา
ค่ะ
รุนแรงเต็มที่ในรอบประมาณเดือนนี้นั้นต้องระวังอย่างยิ่งครับนะ
ต่อมาค่ะผลรวมนะคะได้เลข4ค่ะ
เลข4นี่เป็นไงพูดง่ายๆว่าเมื่อใดก็ตามถ้านะใครที่จะทำธุรกิจเขาว่าอ้าปากก็เปิดสินค้าเปิดร้านค้าได้แล้วคุณอาจจะได้รับเรื่องราวข่าวดีจากผู้ใหญ่กับมิตรภาพที่ดีนะเป็นไงสินค้าขายดีไหมหรือว่างานอดิเรกที่คุณทำอยู่เนี่ยกำลังจะเป็นนะฮะเมกะโปรเจกต์ให้ใหญ่ขึ้นนะฮะทำให้คุณสามารถที่จะหยิบยื่นเป็นกอบเป็นกำนะเอามาจับจ่ายใช้สอยแต่ปรากฏว่าเพิ่นการเงินดีไว้ใจเขาสนิทนะฮะอ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยเอามาคืนเดี๋ยวค่อยเคลียร์เดี๋ยวค่อยเซ็นสัญญากันนะฮะ ก่อสร้างบ้านจัดสรรหรือแม้แต่คนที่จะซ่อมแซมบ้านที่อยู่อาศัยเนี่ยนะต้องเซ็นสัญญาให้ชัดเจนไม่งั้นถูกโกงครับ
โอ้
ถูกโกงไม่โกงน้อยๆโกงเป็นก้อนเป็นกำเลยฉะนั้นโกงเป็นระบบเลยนะท่านจะต้องระวังนะฮะใครที่ขับยวดยานพาหนะที่มีเลข4เนี่ยเลขรับผลรวมไม่เชื่อไม่เป็นไรสุดท้ายแล้วก็โอ้โห
ค่ะ เกิดขึ้นกันจริง
นะท่านลองดูสิครับว่า
อืม
บอกด้วยว่ามันจะเป็นงั้นจริงๆแล้วถ้าท่านใดนะฮะเขาบอกว่าถ้าเจรจานะฮะ ช่วงนี้มันไม่เป็นไปตามคิดหรอกจะเจรจาผู้ใหญ่จะขอเงื่อนไขดีๆกับสถาบันการเงินหรือแม้แต่ทำสิ่งใดก็ตามกับเพื่อนฝูงนะว่าขัดแย้งกันในทันทีเรายัง เขาว่าอยู่ใกล้ศัตรูระวังความคิดอยู่ใกล้มิตรระวังคำพูดนะ
อืม อืมค่ะ
เคยได้ยินไหม
ตามเคยได้ยินค่ะพี่เขาเป็นอย่างนั้นเลย
มันใช่ไหมนะมวยเนี่ย นะครับประมาณนั้นเลยมันจะมีปัญหางานความคิดความอ่านของเราต่างมันมีโอกาสผิดพลาดฉะนั้นท่านต้องรัดกุมแล้วก็เดินค่อยๆไปตาม step นะฮะโดยเฉพาะระบบของงานที่ทำก็ดีมันจะได้ลื่นไหลวันนี้เข้มข้นนะฮะกับเรื่องงานเพราะผมใส่ใจนะโดยเฉพาะเลข4ครับดูแลกันให้ดีแล้วกันครับ
จ้ะมาสี่เลขแล้วนะต่อมาค่ะผลรวมนะได้เลข5ค่ะ
เลข5นี่ผมชอบแต่ทะเบียนผมไม่มีเลข5ฉะนั้นใครก็แล้วแต่ที่นั่งชมรายการแล้วพึงระวังมีแรงสังหรณ์แน่กับเลขการเงินที่จะดีโอ้มันไม่ดียังไง
โอ้โหดี
ลางสังหรณ์ที่ไม่ดีดีที่ครับท่านผู้ชมเลข5ก็มีโชคใหญ่และโชคลาภเสี่ยงดวงจริงๆเนี่ยวันที่เราคุยกันเนี่ยสังเกตดูคนที่ถูกหวยเนี่ยมันจะมีเลข5รวมกันได้เลข
ค่ะ อืม
5 แต่ทำไมคนที่รวมได้เลข5ไม่ถูกหวยนะฮะเพราะว่าท่านไม่ได้ดูรายการผมก่อน
ค่ะ
อ้าวถ้าดูรายการก็เห็นไง
ใช่ใช่ใช่ ถ้าดูก่อนก็จะรู้ก็จะทราบกัน
นั่นเลยครับ นะฉะนั้นไปรอลุ้นเอางวดต่อไป16เลยนะฮะวันที่1ก็ไม่ค่อยมีนะครับลุ้นปลายเดือนรอบปีขอไปรอบเดือนนี้นะฮะ16จน16เนี่ยนะครับระวังเรื่องของการกระทบกระทั่งกันเล็กๆน้อยๆเกิดขึ้นเพราะว่านะฮะเราไม่ยอมนะเขาบอกว่าอยู่ได้เพราะยอมนะยอมนะอยู่รักษากฎหมายนะขันติให้มีความอดทนนะแล้วก็มีอะไรที่ให้ก็ให้ช่วยเหลือกันไปนะท้องถนนก็จะได้น่าอยู่ทีนี้มันไม่อย่างนั้นเลยฮะช่วงเนี้ยใครใจเย็นๆเนี่ยแป๊บเดียวเปิดหน้าต่างลุยกันแล้วนะฮะมองหน้าตันขยับแว่นปุ๊บนะฮะแล้วก็ส่งสายตาสวัสดีครับไม่มีหรอก
อ่า
เปิดหน้ามาก็ให้สัญลักษณ์อันไม่ค่อยดีกันนะฮะเดี๋ยวนี้เป็นคลิปเป็นข่าวกันเยอะแยะนะฮะไม่ว่าทุกอาชีพนะครับผมไม่ว่ากันฉะนั้นแล้วว่าโอกาสเฉี่ยวชนมากกว่าใครเพื่อนๆเลยฉะนั้นเลข5ตราตึงไว้เลยนะครับวันนี้นำเสนอ
ค่ะ ใช่ อืม
ว่าให้ท่านทั้งหลายเนี่ยระวังเรื่องการกระทบกระทั่งกับคนใกล้เคียงคนใกล้ชิดมีโอกาสอุบัติเหตุเฉี่ยวชนสูงสุดกว่าใครเพื่อนๆแล้วแต่ว่านะฮะโชคลาภช่วงนี้ดีการเงินก็คล่องแต่อ่อนล้ารุนแรงกับเรื่องของการเฉี่ยวชนฉะนั้นกฎหมายคือกฎวินัย
ค่ะ
กฎจราจรคือกฎของวินัยฉะนั้นสองอย่างนี้ถ้าท่านพลาดไปนะเลข5ไม่มีพลังเลยครับอ่อนล้าโรยแรงเสียสตังค์เพราะการเฉี่ยวชน
ค่ะ นี่แหละนะมาระวังอุบัติเหตุให้มากๆนะขับรถขับราก็ต้องมีสติเยอะๆด้วย
นะฮะ ใช่
นะต่อมาค่ะผลรวมได้เลข6ค่ะ
เลข6นี่บอกโอ้โหนะสารพัดคนนะส่งเข้ามาใน inbox เข้ามาว่านะฮะเชิญร่วมธุรกิจนะฮะธุรกิจอสังหาที่ดีหรือแม้แต่โดยบ่อยๆหรือแม้แต่เครื่องสำอางนี่ยี่ห้อนี้คุณเพียงแค่คลิกเข้ามา
อืม ยังค่ะ เท่านั้น
นั่นแหละช่วงนี้จะมาบ่อยๆเลยรวมทั้งจะได้นะข่าวดีจากธุรกิจประเภทขายตรงสารพัดนะเข้ามาแวะเวียนกับท่านแค่จอดรถก็ได้โบรชัวร์มา
อ๋อ
ใบโบรชัวร์นั้นอาจจะทำให้ท่านเป็นมหาเศรษฐีได้เสียใจผมก็เลยบอกว่าช่วงนี้โอ้โหหลากหลายคิดนู่นทำนี่คิดจะทำก่อร่างสร้างตึกซื้อรถมือสองเอาไปขายนะซื้อตั๋วจำนำคนอื่นเขา <laughs> ก็มีไหมขอสักใบหนึ่งนะประเภทนี้คือคิดสารพัดคิดนะท่านผู้ชมเป็นนักคิดนะนักจินตนาการนะผมเลยบอกว่าเอางี้ดิครับถ้ามันเป็นวิกฤตแล้วก็เอาโอกาสที่ดีนะควรจะเอาวิกฤตตรงนี้เข้ามาเป็นเรื่องของการศึกษาซะนะมันจะได้แก้ระบบแก้อะไรต่างๆที่มีปัญหาอยู่ได้ดีขึ้นแล้วคุณช่วงนี้ก็ขาขึ้นเรื่องของการเรียนรู้การศึกษาช่วงนี้คุณก็จะควรนะฮะไปอบรมสัมมนาใครส่งไปนะฮะอยากจะเรียนรู้ศึกษาเรื่องของธุรกิจอาชีพก็ไปซะเพราะช่วงนี้นะฮะแม่ยานางรถที่ส่งผลให้คนในรถเนี่ยมีผลเข้ามาทันทีเลยเจ้าของรถเนี่ยสังเกตดูคำนวณได้เลยว่าเลข6เนี่ยตกเมื่อไหร่ปุ๊บเนี่ยเราจะมีเรื่องธุรกิจการเจรจามากขึ้นแต่สุขภาพประมัยนะคนใกล้ชิดป่วยเจ็บบ่อยๆต้องเสียตังค์ให้เขาเห็นบอกนะควรจะรักษาสุขภาพเนี่ยพากันไปออกกำลังกายนะไปปั่นจักรยานเพื่อสุขภาพนะเห็นปั่นเพื่อแม่มาแล้ว
อืม โอ้ ค่ะ ใช่ใช่
นะเราก็ต้องปั่นให้ตัวเองด้วยเพื่อให้สุขภาพแข็งแรงไม่ใช่ปั่นวันเดียวจบเราต้องปั่นทุกๆวันสุขภาพจะได้แข็งแรงนะฮะแต่ผมมีอันหนึ่งนะฮะเดือนมกราคม
อืม ค่ะ
เอ๊ะมวยตั้งแต่มวยเลขรับผลรวมเลข6 แน่
นะ ดูเนี่ยหนูก็เลขหกจริงๆใช่
เหรอ มวยจะได้แต่งงาน
เพราะอะไรคะ
ใช่มวยจะได้แต่งงานแหละงานนี้เราก็คงจะมีเฮนะฮะเดี๋ยวจะเอาหน้าหนึ่งของฉบับใดฉบับหนึ่งขึ้นหัวข่าวเลย
ค่ะ
แล้วก็บอกว่าสมหวังด้วยนะใครที่คาดการไว้ว่าโอ้โหชีวิตฉันจะได้แต่งหรือไม่ได้แต่งหรือว่านะมันหมายไปใจไว้นะมันหมายทายใจว่าจะได้แต่งหรือไม่ได้แต่งเนี่ยคนโสด
อ๋อ อืม
เขาจะได้คู่นะฉะนั้นงานนี้บ้างหรือเปล่าไม่ทราบนะแต่รายการมีหลายคนเลย
อ่า ได้
ยกมือกันเอาละสละโสดกับข่าวนี้แหละ
ค่ะ
ภายใน1 เดือนนี้แหละนะข่าวดีมาแล้วนะฉะนั้นแล้วเมื่อเรารู้อย่างนี้นะครับอาจจะเป็นไปได้ว่านะคนโสดสละโสดก็ได้ไปมีรักใหม่ก็มี
อืม ค่ะ
มันมีด้วยอย่างนี้
อ้าว
ฉะนั้นแล้วเราก็ควรนะวิธีเดียวก็คือเอาละเมื่อจะมุใดสิ่งใดสิ่งหนึ่งมันขึ้นมาอาจจะเป็นเรื่องงานอย่างเดียวก็ได้ไม่ใช่เรื่องความรักก็ดีมันจะมาอย่างนี้ฉะนั้นแล้วท่านนะฮะอย่าลืมนะครับเลข6ประมาณนี้เลย
เนี่ยเผื่อว่าใครโสดเดี๋ยวเตรียมตัวให้พร้อม
มั่วเดี๋ยวพร้อมมาแล้วเนี่ย
หนูพร้อมเดือนมกราคมเลยนะปีหน้าเลยอ่ะต่อมาค่ะ
<laughs> โอเค ดีเลยครับนะ สละโสด
ผลรวมเลข7บ้างค่ะ
มาเลข7นี่ เลข7นี่เขาบอกว่าเป็นคนที่สมถะเยอะนะกรรมฐานมากนะเมื่อใดก็ตามถ้าจะจำทำสิ่งใดนะฮะเขาบอกว่าอยู่ในกฎระเบียบเยอะอยู่ในวินัยมากนะบางคนถ้าเป็นข้าราชการก็ไม่เป็นไรแต่ถ้าคนทำงานประจำนี่เบื่อเบื่อเบื่อกันนายเบื่อคนรอบข้างก็ต้องมาปลีกวิเวกเรื่องการปฏิบัติธรรมหรือว่าชอบเก็บตัวมากขึ้นวิธีเดียวที่จะส่งผลทำให้ท่านผ่านพ้นวิกฤตตรงนี้ได้ดีก็คือนั่งกรรมฐานเดินเริญสมาธิแล้วก็พิมพ์ตำรับตำรานะให้วัดให้วาอารามต่างๆดีมีโอกาสก็เสียสละต่องานสาระกุศลมากๆธุรกิจที่จะลงทุนได้แล้วก็ด้านลงทุนก็คือเรื่องของเครื่องสำอางต่างๆเรื่องอาหารการกินไปได้สวยแต่ถ้าเดินการทางกายช่วงนี้จะมีนะฮะ ข่าวดีปรากฏขึ้นเลยคือพูดง่ายถ้าใครเป็นเซลล์ช่วงนี้เป็นเซลล์ขายสิ่งของนะเซลล์เรื่องของเครื่องมือแพทย์ก็ตามหรือจะเป็นเรื่อง เกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์เนี่ยช่วงนี้นะถ้าเดินทางแล้วได้ตังค์หนึ่งนะฮะฉะนั้นช่วงนี้ขาขึ้นแล้วถ้าเป็นเรื่องที่อยู่อาศัยยวดยานพาหนะบอกว่านะถ้าจะรอเป็นหนี้เนี่ยให้พ้นจากเดือนนี้ไปก่อนเป็นแน่ๆนะครับเป็นที่อยู่อาศัยใหม่รถคันไหนนะเข้าตาเข้าใจ เรามั่นหมายเขาว่าจะต้องจองนะจะต้องทำสัญญาหรือว่าเรามีโอกาสได้ที่อยู่อาศัยหรือว่ายวดยานพาหนะช่วงประมาณนะไม่เกินปลายปีนี้ด้วยนะครับนั่นข่าวดีมาแน่เลขครับ
ค่ะนะมาลุ้นกันเนาะมาต่อมาเลยนะคะเป็นผลรวมเลข8ค่ะ
มา
เลข8กันบ้างอ่ะตรงนี้เลยอ่ะ
เลข 8 นะครับ
นี่
มาเลยครับเลข8
เลข8ก็บอกว่าโอ้โหนี่มัน
บอกกันหน่อยได้ว่าเป็นยังไง
ฮะ ด้านหน้านี่บอกว่าเลข8หมายถึงเรื่องของเงินจะได้รับเงินคืนจากหนี้ฉะนั้น
การชำระซะเลยมวย
ถ้าหนูเป็น
<laughs> ชำระซะเลย ไอ้ที่ยืมไปชำระวันนี้เลย
อ๋อ แม่ไม่น่าละจะให้หนูเกินเอง
นะครับเนี่ยการเงินการทองนะเขาบอกว่าใครที่เป็นเจ้าหนี้นะฮะลูกหนี้กำลังจะเอาเงินมาคืนมันมีเรื่องจริงนะท่านผู้ชมบางครั้งอยู่เฉยๆเนี่ยนะสินค้าสั่งไว้ของสั่งค้างออเดอร์ไว้ปรากฏว่าโอ้ยโทรสั่งของหน่อยเถอะนะถ้าไม่มีท่านเนี่ยฉันทำไม่ได้แน่เขาจะโทรประมาณนี้เลยท่านผู้ชมมันเป็นเรื่องที่แปลกนะแล้วเป็นสิ่งที่ก็บอกว่าอะไรก็ตามที่ลงทุนไปแล้วนะเจรจาตัดสินใจไปแล้วกำลังจะเป็นเม็ดเงินขึ้นมาในช่วงนี้ฉะนั้นเลข8ดีนะขาขึ้น ส่วนใครที่ได้แยกกันอยู่นะก็ดีแล้วเพราะมีเกณฑ์พัดภาคคือพูดง่ายว่าคู่รักครองใจกันสามีภรรยามีโอกาสแยกแยะนะเปลี่ยนแปลงนะเกิดขึ้นกับชีวิตท่านส่วนถ้าท่านใดนะที่กำลังต้องนะทำเดินธุรกิจนะด้วยลำแข้งแรงกายตัวเองกำลังจะได้ข่าวดีจากมิตรภาพคนแดนไกลเข้ามาช่วยเหลือส่งเสริมเว้นอย่างเดียวให้ท่านผู้ชมทางบ้านแฟนรายการทุกคนนะถ้ามีเลข8นะภายในเลขรับทะเบียนรถเนี่ยที่รวมกันเป็นเลข8นี้ให้คุณตระหนักว่าถ้าคุณจะเสี่ยงดวงเนี่ยไม่ค่อยมีเท่าไหร่ยกเว้นเรื่องงานครับงานโดดเด่นมากกับเลข8วันนี้ครับ
สุดท้ายค่ะผลรวมได้เลข9ค่ะ
เลข9เขาว่าไงน้องมวยอ่ะ
มีการเปลี่ยนแปลงในอารมณ์ใจร้อนขึ้น
น่าใจร้อนมาก
นี่อีกคันแล้วเนี่ยต้องมีโอกาสขับรถผิดกฎจราจรไม่หนูอันเดียว
ไอ้มวยมี2คันเลยนะเนี่ย กันเดียว
ค่ะอันเนี้ยมีโอกาสขับรถผิดกฎจราจรแล้ว
นะครับ
เหมือนก็บอกว่า
กี่ใบแล้วมวย
ฮะโอ้โห
<laughs> นะครับทั้งข้างบนคู่ขนานก็โดนมาแล้ว
อ๋อ
ข้างล่างก็โดนโอ้โหทุกสอนอเลยนะฮะครับอย่าไปทำอย่างนั้นท่านผู้ชมครับแค่5ใบแค่นั้นเอง
เรียบร้อยค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นะฟังนะครับท่านผู้ชมโอกาสเสี่ยงกับเลข9นะก็บอกว่าเลขมหันตภัยที่เกิดขึ้นจากใบสั่งเนี่ยเยอะนะไอ้บรรณภัยเนี่ยไปคิดว่าเป็นภัยหรอกครับท่านทำตัวท่านเองแต่ว่ากฎระเบียบก็ต้องมีเขาไม่ใช่กฎหมู่เขาเป็นกฎหมายดังนั้นต้องรัดกุมในการขับยวดยานพาหนะบางทีเร็วไปช้าไปช้าไปก็ไม่ว่าหรอกแต่ช้าไปในมอเตอร์เวย์ก็ผิด
ก็ไม่ได้อีก
นะ
ใช่
เอาพอดีพอดีดูนะครับว่าการใช้ยวดยานพาหนะเนี่ยมีโอกาสประมาทพลาดพลั้งบ่อยครั้งทั้งที่เราเองเนี่ยเราก็ขับรถปกติเนี่ยแหละแต่โอกาสความเสี่ยงมันสูงในช่วงระยะเวลาใกล้16นี้ยัน16หน้ามีปัญหาแน่แล้วก็ อุบัติเหตุบ่อยไหมบ่อยมีทิศทางการเงินที่ดีแต่ว่าเสียทรัพย์เพราะว่าการซ่อมแซมก็ไม่ไหวแต่ถ้าเราจะไปประคับประคองนะให้ธุรกิจการเงินดีขึ้นแน่นอนท่านต้องขับ รถไปนะฮะในช่วงขณะที่อย่าประมาทแล้วก็มีสติเสมอการเจรจาใดก็ตามนะฮะจะสำเร็จที่ผลนะฮะสิ่งตรงนี้ฝากไว้แล้วกันเพราะว่านี่แหละฮะเลข9คือเน้นใบสั่งความเร็วโดนแน่ครับ
ใช่ค่ะนะก็สมมติว่าทั้งหมด 9 หมายเลข1ถึง9ดูเหมือนว่าภายใน
ใช่ครับ
1 เดือนนี้ต้องระวังอารมณ์ตัวเอง
ใช่
แล้วก็เรื่องของการขับรถขับรานะคะอย่าใจร้อนวู่วามก็แล้วกันอุบัติเหตุดูเห็นสังเกตหลายคันมีโอกาสเกิดขึ้นเยอะมาก
เห็นเวลาในเฟซเนี่ยถ่ายภาพขึ้นมานะสนุกสนานใช่ไหมนะเมื่อโพสขึ้นมาทะเบียนนี้
แต่ว่าพอถึงเวลากลายเป็นว่าอ่านมันผิดกฎจราจรก็มีนะฉะนั้นก็ระมัดระวังกันด้วยก็กัน
ครับ ครับ
นะคะก็สำหรับคุณผู้ชมท่านไหนนะคะที่อยากจะทราบเรื่องราวของแม่นางรถเอาให้แบบของแต่ละคันเลยก็ส่ง SMS เข้ามาได้นะคะพิมพ์ HJ ตามด้วยคำว่าแม่ย่านางรถชื่อนามสกุลเลขทะเบียนรถแล้วก็คำถามส่งมาที่ 4221606 นั่นเองทุกๆเดือนอาจารย์ก็มาบอกผลรวมเลขลับกันแบบนี้
เอาไปใช้เกิดประโยชน์นะครับท่านผู้ชม
ใช่ค่ะแต่ว่าช่วงหน้าค่ะคุณผู้ชมส่ง SMS เข้ามาไม่แน่อาจจะมีโอกาสเป็นผู้โชคดีได้ต่อสายพูดคุยสดๆในรายการกันก็ได้นะตอนนี้พักกันสักครู่ค่ะ